สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เราก็มาฝึกทำข้อสอบ NT วิชาภาษาไทยกันอีกนะครับ โดยคุณครูมีวิธีการให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจอ่านนะครับ โดยการตัดคำบางคำออกไปให้นักเรียนวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดึงสมาธิให้นักเรียนอ่านเยอะๆนะครับ แล้วก็จับใจความได้และทำข้อสอบได้นะครับ เราไปอ่านกันเลยในข้อนี้นะครับ อ่านนิทานแล้วตอบคำถามข้อ 7 พี่น้องคู่หนึ่งรักกันมาก เอ๊ะ ดูเหมือนไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวครูทำให้ชัดก่อน เมื่อโตขึ้นมีจุดจุดจุดครัว มีอะไรครัว มีครอบครัว พ่อแม่จึงปลูกจุดจุดจุดให้คนละหลัง ปลูกอะไร ปลูกต้นไม้หรือปลูกอะไร ปลูกบ้าน ครูจะเขียนเลยนะ แต่ให้ทำนาด้วยกัน หลังจากเก็บจุดจุดจุดก็จะแบ่งข้าวเปลือกกัน หลังจากเก็บอะไร คำว่าเก็บมาพร้อมกับคำว่าเกี่ยว กอเอีย วอ เกี่ยวไม้เอก เกี่ยว กันคนละจุดจุดจุด นำไปเก็บที่ลานบ้านของตน แบ่งกันนี้คือถ้าแบ่งกันนี้เขาเรียกว่าคนละอะไร แบ่งเท่าๆกันนี่แบ่งออกเป็นสองส่วนคนละครึ่ง คอรออึงอครึงไม้เอกครึ่งนำไปเก็บที่ลานบ้านของตน ผู้เป็นจุดๆๆคิดว่าน้องชายมีภาระมาก ผู้เป็นอะไรคิดถึงน้องชายเนี่ยผู้เป็นพี่หรือเป็นน้อง ผู้เป็นพี่คิดว่าน้องชายมีภาระมากจึงแอบหาบจุดๆๆเปลือกไปให้น้องจึงแอบหาบอะไรก็พูดถึงเรื่องข้าวก็แอบหาบข้าวนะครับขอเอาวขาวไม่โทข้าวนั่นแหละครับโดยไม่จุดๆๆให้รู้พูดให้รู้ไหมโดยไม่บอกนะครับบอกบอกให้รู้ส่วนน้องชายก็คิดและทำเช่นจุดๆๆกับพี่ชายน้องชายก็คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเช่นอะไรเช่นเดียว ดอเอียวอเดียว กับพี่ชาย เมื่อทั้งสองได้รู้ความจุดจุดจุด ว่าอีกฝ่ายรักและจุดจุดจุดใยตนมาก ได้รู้ความอะไร ตอนแรกไม่บอกกันแต่ทั้งสองคงจะหาบข้าวมาเจอกัน จึงรู้ความอะไร ความจริง นะ งองูนะครับตัวนี้นะ จึ๊บ รักและอะไรใย เยื่อใยหรืออะไร ต้องเป็นห่วงใยนะครับหออัวงอห่วง ไม่เอก ห่วงนะครับ อย่างนี้ ตนมาก จึงรู้สึกมีความจุดจุดจุดและรักกันมากยิ่งขึ้น ถ้ารักและห่วงใยกันนี่จะมีความทุกข์หรือความสุข ความสุขสออุขอ สุขนะครับ เราก็ได้เข้าใจเนื้อหาแล้วนะครับ ทีนี้สำคัญที่สุดตรงนี้นะครับ เราจะได้คะแนนหรือไม่ต้องอ่านให้เข้าใจตรงนี้ ใครปฏิบัติตนสอดคล้องกับ ข้อคิดจากนิทานดู ใครปฏิบัติได้เหมือนกับนิทานนะครับ เปา กับปุ้มรับหมาจร จัดมาเลี้ยงหมาจรจัดนะครับมาเลี้ยงเอ๊ะมันเกี่ยวข้องไหม สอง แป้งกับปอนช่วยกันทบทวนบทเรียน ช่วยกันทบทวนบทเรียนนะครับ สามปานกับปิ่นไปรับถุงยังชีพจากทางราชการเกี่ยวข้องไหมสอดคล้องกันไหมกับเรื่อง สี่ แปมกับป้อมไปอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟัง เกี่ยวข้องกับเรื่องไหมในเรื่องรักกันช่วยเหลือกันนะครับมีข้อไหนที่มันเกี่ยวที่สุดนะครับก็ให้นักเรียนคิดและตอบมานะครับในข้อ7นี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ